อ่า
สองแล้ว
สวัสดีครับนี่ลูกนี้ห้าโลนะครับ ราดำสวยๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเจ๊อ้อมแกะให้นะครับ เดี๋ยวออเดอร์นะไอไม่ใช่ออเดอร์ใน เอฟ ซี หน้าร้านนะครับผม
ทำหน่อย
นี่
สวยมากค่ะ
ภาพนิ่งก่อน นี่ลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเจ๊อ้อมแกะให้นะครับ
อู้หนามทะลุเลย หนามทะลุมือเลย
อันนี้ ประเดิมไปแล้วนะ อันนี้ลูกที่สองนะ เอฟ ซี หน้าร้านเนาะ
สามสาม
โอเค ยิ้มอย่างเดียว เอฟ ซี เอฟ ซี มาจากไหนนะ พระประแดง อ๋อ ไม่ไกล ไม่ไกล แล้วก็ไม่ใกล้ มาดูเนื้อกันนะอันนี้ เอฟ ซี ทานเนื้อไหนนะ กรอบนอกนุ่มในใช่ไหมเจ๊อ้อม
จ้ากรอบนอกนุ่มในกำลังดีแหละ
กรอบนอกนุ่มในกำลังดีนะจ๊ะ นี่ ว้าว อีกแล้ว
สวยไหมพ่อค้า สวยคานฟ้า
โอเค
วันนี้วันที่เท่าไหร่พ่อค้า
วันที่เท่าไหร่นะ
สิบสาม
สิบสาม
สามกันยาสองห้าหกเจ็ด
แต่อันนี้ทำไมขึ้นสิบสอง นาฬิกาเลื่อน
วันศุกร์ที่สิบสามกันยาสองห้าหกเจ็ดนะทุกคน
ศุกร์ที่สิบสามนะครับ ศุกร์ที่สิบสาม
ตอนนี้ ตอนนี้เวลาเที่ยงสิบห้านาทีนะคะ ร้านเจ๊อ้อมพร้อมเสิร์ฟแล้วนะเป็นลูกเป็นแพ็คเราก็มีจ้ะ
วันนี้เจ๊อ้อมมีโปรให้ เอฟ ซี ไหม
วันนี้มีโปรเนื้อล้วน
เนื้อล้วนเหรอ
สามโลพันห้า
สามกิโลพันห้าโอ้ย
จ้ะ
มันจัดโปรอีกแล
หนึ่งโลหก้ร้อยเก้าสิบสองโลพันสองสามโลพันห้า
ว ว้าว หกร้อยเก้าสิบใช่ไหมหนึ่งโล
จ้าสองโลพันสอง
สองโลพันสอง
สามโลพันห้า
สามโลพันห้า โอ้ย จุกไม่ไหวนะครับผม นะ แกะใหม่แพ็คใหม่เลยนะครับผม นะ แกะเนื้อใหม่ให้เลยนะครับผม เนื้อตามสั่งนะ
แกะตามออเดอร์แกะตามออเดอร์ไม่ได้แกะไว้
อ่า ไม่ได้แกะไว้นะครับผม แกะตามออเดอร์เลยนะครับ
<laughs> เก่งนะลูกค้ายินดูไหมคะก็เก่ง <laughs> กลัวของลูกค้าไม่สวย
อีกที
อีกทีสองทีสามทีก็ได้
อ่าลูกนี้อู้น่าจะได้ห้าภูนะ ลูกนี้
ลูกนี้ห้าภู
มาก่อนเลือกก่อนเลยห้าภูใช่ไหมเจ๊อ้อม
จ้ะ
อ่า มาก่อนเลือกก่อน
ส่วนมากก็ห้าภูแหละพ่อค้า
มาก่อนเลือกก่อนนะครับ
อยู่ใกล้ๆแวะมาเรียกหน้าร้านได้ แกะลูกค้าสวยๆก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ สวยไหมพ่อค้า
สวยครับ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ยายปอกทุเรียนก่อนลูกเดี๋ยวโดนทุเรียนลูกค้าเอาลงไปก่อนเร็วเดี๋ยวยายไปดู
อืม ครับผม ครับผม ต่อนะครับ มีสายเข้านะครับ หลุด อืม หลุดนะยาย
ฮะ
หลุด
ดูแล้วก็ถ่ายต่อไม่เป็นไรเดี๋ยวยายไปต่อ
อ่าถ่ายต่อ ยาย
อ้าวค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สำเร็จ ไม่ปล่อยใครเลย
จ้ะ
เราพลาด